สวัสดีครับ โรงเรียนธัญญาพัฒนวิทย์ของเราตั้งอยู่เลขที่ 170 หมู่ 1 บ้านแก ตำบลธัญญา อำเภอกำมะลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ มีเนื้อที่จำนวน 49 ไร่ ก่อตั้งมาแล้ว 30 ปี นับตั้งแต่ปี 2535 มีผู้อำนวยการคือ นายนุกูลทรงมงคลรัตน์ รองผู้อำนวยการคือ นางสาวธิดารัตน์พิมพ์ศรี ปัจจุบันมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 23 คน และมีนักการภารโรง 2 คน โรงเรียนเปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 210 คน เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาฬสินธุ์ โรงเรียนธัญญาพัฒนวิทย์ของเรา มุ่งจัดการศึกษาให้มีคุณภาพและมาตรฐาน พัฒนาผู้เรียนให้เป็นบุคคลที่มีคุณธรรม จริยธรรม เสริมสร้างทักษะอาชีพ และทักษะการดำรงชีวิตที่ดี นอกจากนี้ โรงเรียนของเรายังเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เรียนท่านคณะกรรมการ ท่านผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการ คณะครูบุคลากร และแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ วันนี้กระผมจะขอนำพาทุกท่านมาพบกับผลการดำเนินงาน เพื่อขอรับการประเมินสถานศึกษาปลอดภัย ปีที่ 3 ประจำปี 2565 ครับ 1. นโยบายด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา โรงเรียนมีนโยบายสถานศึกษาปลอดภัยอย่างชัดเจน มีการสำรวจตรวจสอบ ห้องเรียน อาคารเรียน ห้องปฏิบัติการ ห้องน้ำห้องส้วม สนามกีฬา และแหล่งเรียนรู้อื่น ๆ โดยรอบบริเวณโรงเรียนเป็นประจำ มีการตรวจสอบระบบไฟฟ้า และมีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศ เพื่อติดต่อประสานงาน การส่งต่อได้ทันท่วงที มีการจัดทำสรุปการดำเนินงานตามมาตรการรักษาความปลอดภัย เสนอต่อผู้บริหารสถานศึกษา ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง แล้วนำข้อมูลมาปรับปรุงแก้ไขพัฒนาการรักษาความปลอดภัยอย่างต่อเนื่อง 2. แผนการดำเนินงานและรายงานผลการดำเนินงานด้านความปลอดภัย ทางโรงเรียนธัญญาพัฒนวิทย์ได้จัดทำแผนด้านความปลอดภัย มีแผนงานที่ชัดเจน มีการจัดทำแหล่งข้อมูล คู่มือ และแนวทางว่าด้วยความปลอดภัยในสถานศึกษา มีการอบรม ให้ความรู้กับบุคลากร ในเรื่องของความปลอดภัยในชีวิต ส่งเสริมให้มีการตรวจสุขภาพประจำปี มีการแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย และความปลอดภัยอย่างสม่ำเสมอ 3. การนำเสนอกิจกรรมที่โดดเด่นด้านความปลอดภัย ทางโรงเรียนได้ดำเนินการอบรม ให้ความรู้เกี่ยวกับการทำ CPR ให้กับนักเรียนและบุคลากร โดยทุกคนสามารถช่วยชีวิตด้วยการทำ CPR เพราะผ่านการปฏิบัติจริงครบ 100% นอกจากนี้ได้ดำเนินการเกี่ยวกับนโยบายถนนปลอดภัยในสถานศึกษา โดยนักเรียนทุกคนนั้นสวมหมวกนิรภัยครบ 100% โดยมีครูเวรและเจ้าหน้าที่จป.น้อยกำกับติดตามตามจุดต่างๆของถนนภายในโรงเรียน และทางโรงเรียนยังได้ปฏิบัติตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขเกี่ยวกับการระบาดของไวรัสโคโรนาโควิด -19 ถึงแม้ว่าสถานการณ์ในตอนนี้การแพร่ระบาดมีทิศทางลดลง แต่ทางโรงเรียนของเรายังให้ความสำคัญอยู่เสมอ เพื่อไม่ให้การแพร่ระบาดนั้นกลับมาอีกครั้ง 4. แผนอพยพหนีไฟของสถานศึกษา โรงเรียนของเรามีแผนป้องกัน มีการฝึกอบรม ฝึกซ้อม ในการเกิดเหตุอัคคีภัย และการระงับเหตุอัคคีภัย โดยได้ดำเนินการฝึกซ้อมเสมือนจริงร่วมกับภาคีเครือข่าย ไม่ว่าจะเป็นสถานีตำรวจภูธรกำมะลาไสย เทศบาลตำบลธัญญา มูลนิธิเมตตาธรรม และคณะผู้นำชุมชนของหมู่บ้านใกล้เคียง เพราะหากเมื่อเกิดเหตุการณ์จริง จะสามารถระงับเหตุได้อย่างทันท่วงที 5. ผลการฝึกซ้อมดับเพลิง และฝึกซ้อมอพยพหนีไฟของสถานศึกษา จากการฝึกซ้อมดับเพลิง และฝึกซ้อมอพยพหนีไฟพบว่า นักเรียนและบุคลากรโรงเรียนธัญญาพัฒนวิทย์ มีความรู้และมีความเข้าใจเกี่ยวกับแผนฝึกซ้อมดับเพลิง และฝึกซ้อมอพยพหนีไฟ โดยทางโรงเรียนของเรานั้นได้จัดให้มีการฝึกซ้อมภาคเรียนละ1ครั้ง 6. ผลการปรับปรุงแก้ไขจากข้อเสนอแนะของคณะกรรมการการประเมินในปีการศึกษา 2564 มีดังนี้ ทางโรงเรียนได้มีการปรับปรุงอาคารสถานที่ เช่น ซ่อมบำรุง เครื่องใช้ไฟฟ้า ปรับปรุงระบบสายไฟ ซ่อมแซมอาคารเรียนบริเวณที่ชำรุด ไม่ว่าจะเป็นประตู หน้าต่าง ฝ้าเพดาน และหลังคา รวมทั้งทาสีอาคารเรียนใหม่ พร้อมติดตั้งพัดลม ให้เพียงพอต่อจำนวนนักเรียนที่เพิ่มมากขึ้น ปรับระดับถังดับเพลิง ให้เหมาะสม คือไม่เกิน 1.4 เมตร จากระดับพื้นถึงส่วนสูงสุดของถัง และระบุเบอร์โทรฉุกเฉิน บริเวณจุดรวมพลอย่างชัดเจน 7. สถิติประสบอันตรายและการเจ็บป่วยของบุคลากรครู นักเรียน เมื่อเปรียบเทียบระหว่างปี 2563 กับปี 2564 ดังกราฟ จะเห็นได้ว่าในปี 2564 นั้น มีสถิติการประสบอันตรายและการเจ็บป่วยของบุคลากรครู นักเรียนลดลงอย่างเห็นได้ชัด 8. การดำเนินการกิจกรรมของชมรมจป.น้อย ปี 2563 ได้มีการแต่งตั้งชมรมจป.น้อย เพื่อดำเนินกิจกรรมด้านความปลอดภัย เช่น เป็นเจ้าหน้าที่ในการรักษาความปลอดภัยบนท้องถนนภายในโรงเรียน เจ้าหน้าที่คัดกรองเกี่ยวกับโควิด -19 สำรวจและประเมินสถานการณ์ เบื้องต้นเกี่ยวกับความปลอดภัยภายในโรงเรียน รวบรวมข้อมูลอุบัติการณ์และปัญหาที่เคยเกิดขึ้น เพื่อทำการวางแผน หาแนวทางในการดำเนินการแก้ไข เป็นต้น ครั้งนี้ได้ให้ความสำคัญในการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมและปลอดภัยในสถานศึกษา ทั้งระบบแสงสว่าง การระบายอากาศ ความดังของเสียง มีมาตรการรักษาความปลอดภัย เกี่ยวกับสารเคมี สอดแทรกในแผนการจัดการเรียนรู้ มุ่งสู่การดูแลสุขภาพชีวิต เช่น การผลิตน้ำหมักชีวภาพ ดินเกษตรอินทรีย์ เนื่องจากทางโรงเรียนของเรามีใบไม้แห้งจำนวนมาก จึงนำมาทำปุ๋ยใบไม้แห้ง เกิดเป็นน้ำหมักชีวภาพ ใช้รดพืชผักในโรงเรียน และนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างหลากหลาย จนเกิดเป็นนวัตกรรมที่มีชื่อว่า 5 ห้องชีวิต ตามรอยพ่อสู่วิถีพอเพียง มุ่งสู่ทักษะอาชีพในศตวรรษที่ 21 ส่งผลให้ได้รับรางวัลระดับภูมิภาคเหรียญเงิน จากคุรุสภา รางวัลโล่ธรรมจักรชนะเลิศ ยอดสวดมนต์ธรรมจักรสูงสุดระดับประเทศ ประจำปีการศึกษา 2564 จากชมรมพุทธศาสตร์สากล จากความร่วมมือ ร่วมใจของคณะครูและนักเรียน ช่วยเสนอ ช่วยรับฟัง ช่วยกันวางแผนเก็บข้อมูล เพื่อกระตุ้นจิตสำนึกให้แก่นักเรียนอย่างหลากหลาย เช่น กิจกรรมโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ กิจกรรมโรงเรียนสุขภาวะ ผสมผสานกับมาตรการในการดูแลความปลอดภัย มีการจัดระบบจราจร นักเรียน บุคลากรรู้หลัก วิธีการปฏิบัติในการขับขี่ที่ปลอดภัย และคณะทีมงานเข้มแข็งในการดูแลความปลอดภัยในสถานศึกษาแบบครบวงจร ทุกคนตระหนักและให้ความสำคัญในการดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เป็นโรงเรียนแห่งความปลอดภัยของทุกคนภายในโรงเรียนครับ